โครงการพัฒนานวัตกรรม Boardgame Happiness Booster ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้หรือ Learning Loss เป็นปัญหาระดับชาติ เนื่องจากเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กที่เป็นทรัพยากรมนุษย์ อันเป็นอนาคตของประเทศ การแก้ปัญหาจึงต้องร่วมมือกันตั้งแต่หน่วยงานระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา ครูผู้สอน ผู้ปกครอง และนักเรียน ซึ่งเป็นคนที่ได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม การใช้กระบวนการแฮกกาทอนนับเป็นวิธีการที่ตอบโจทย์ และได้ผลลัพธ์คือนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหาในเวลาอันรวดเร็ว จากการระดมสมองของทีมคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์ ในกิจกรรมการแข่งขัน Moe mini hackathon 2022 กลุ่ม New Change ได้นำเสนอผลงาน Boardgame Happiness Booster และได้รับรางวัลอันดับที่ 1 ประเภท Social Emotional Well-being Track จึงต่อยอดการพัฒนานวัตกรรม โดยการจัดทำโครงการพัฒนา Boardgame Happiness Booster ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาต้นแบบ Boardgame Happiness Booster ให้โรงเรียนนำไปใช้เป็นเครื่องมือประเมินอารมณ์เชิงบวก และสภาวะด้านจิตใจของผู้เรียน 2. เพื่อทดลองต้นแบบ Boardgame Happiness Booster กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักเรียนในโรงเรียนมัธยมจำนวน 5 แห่ง 3. เพื่อพัฒนาครูให้เป็นนักออกแบบบอร์ดเกมเพื่อพัฒนาการศึกษา วิธีการดำเนินงานประกอบด้วย 3 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นวางแผน จัดตั้งคณะทำงานพัฒนานวัตกรรม Boardgame Happiness Booster ขั้นดำเนินการ 1. ประชุมคณะทำงานเตรียมความพร้อมการจัดทำ Boardgame Happiness Booster โดยวางแผนร่วมกับนักจิตวิทยา จิตแพทย์ นักวิชาการที่มีความชำนาญแนวคิดจิตวิทยาเชิงบวกหรือ PERMA ครูแนะแนวและนักสร้างบอร์ดเกม 2. สร้างและออกแบบพัฒนาต้นแบบ Boardgame Happiness Booster 3. นำต้นแบบที่ได้ไปทดลองใช้กับโรงเรียนมัธยมศึกษาจำนวน 5 โรงเรียน โดยมีนักเรียนที่เข้าร่วมการทดลองโรงเรียนละ 10 คน รวมเป็นจำนวนทั้งหมด 50 คน และผลการนำ Boardgame Happiness Booster ไปทดลองใช้พบว่า ผลการประเมินภาพรวมอยู่ระดับมากและมากที่สุด ส่วนผลการทดสอบการวัดความสุขตามทฤษฎี PERMA พบว่า 42%ของนักเรียนอยู่ในระดับความสุขปกติ 30% ของนักเรียนอยู่ในระดับมีความสุข 24% ของนักเรียนอยู่ในระดับมีความสุขอย่างยิ่ง และมีนักเรียน 4% อยู่ในระดับไม่มีความสุข และ 4. ประชุมสรุปผลการทดลองใช้ ปรับปรุงแก้ไข Boardgame Happiness Booster ขั้นสรุปผลและรายงาน สรุปผลการดำเนินโครงการพร้อมเสนอแผนการพัฒนา เพื่อให้เกิดการใช้งานในวงกว้าง ให้กับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไป พร้อมกับจัดทำคลิปวิดีโอสรุปผลการดำเนินโครงการ เผยแพร่ และประชาสัมพันธ์กิจกรรม Boardgame Happiness Booster ความยาวไม่น้อยกว่า 5 นาที พร้อมกับต้นแบบ Boardgame Happiness Booster กติกาการเล่นเกม 1. แจกเหรียญระดับ 5 4 3 2 และ 1 เหรียญชื่นชม เหรียญห่วงใย บอร์ดตัวละคร และการ์ดตัวละคร 2. หาลำดับผู้เล่น โดยการให้ผู้เล่นสุ่มหยิบเหรียญระดับตามลำดับหมายเลข 1 ถึง 5 3. ผู้เล่นคนแรกสับการ์ด และเริ่มเปิดการ์ดสถานการณ์ใบแรก ทุกคนอ่านการ์ด และประเมินระดับความรู้สึกของตนเองว่าอยู่ในระดับใด โดยเลือกเหรียญระดับ 1-5 เพียง 1 เหรียญวางไว้ที่การ์ดตัวละครของตนเอง 4. ผู้เล่นคนแรกเล่าและอธิบายว่าเหตุผลใด จึงเลือกเหรียญความรู้สึกหมายเลขดังกล่าว จากนั้นผู้เล่นคนถัดไปอธิบายเหตุผลของตนวนตามเข็มนาฬิกาไปจนถึงผู้เล่นลำดับสุดท้าย 5. เมื่ออธิบายจนครบทุกคน ผู้เล่นทุกคนเลือกว่าจะมอบเหรียญชื่นชม หรือเหรียญห่วงใย1เหรียญให้ผู้เล่นคนอื่น1คน แล้ววางไว้ที่บอร์ดตัวละครของผู้เล่นคนนั้น